ในปัจจุบัน AI เป็นเรื่องที่น่าสนใจและได้รับความสนใจมากมายจากผู้ใช้งานทั้งในการใช้งานแบบ General และใช้งานทั่วไปจากการแต่งข้อความจากภาพที่มีอยู่จนถึงการใช้ช่วยในการเขียนโค้ดโปรแกรมหรือสร้างโมเดล AI เพื่อตอบสนองการใช้งานเฉพาะทางทำให้การเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่รองรับการใช้งาน AI เป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาจาก Notebook Tech จะช่วยให้คุณเลือกโน้ตบุ๊ก AMD รุ่นไหนดีในช่วงปลายปี 2025 ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ โดยที่เราเห็นว่าการใช้งาน AI จะต้องการความสามารถในการประมวลผลงานที่เฉพาะทางและมีความรวดเร็วมากขึ้น จึงต้องมีการพิจารณาที่ CPU APU เป็นหลัก เพราะภายในจะมีชิปย่อยที่มีชื่อเรียกว่า NPU ซึ่งมีความสามารถในการประมวลผลงานเชิง AI โดยเฉพาะนอกจากนี้ฝั่งของ CPU และ GPU รวมถึง GPU ก็จะมีความสามารถในการประมวลผล AI ด้วยแต่ก็ต้องอาศัยการตั้งค่าในโปรแกรมเพื่อเลือกส่วนที่จะนำมาใช้ประมวลผลก่อน ซึ่งการใช้ NPU ที่มีสมรรถนะสูง ค่า TOPS สูงจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างตรงจุดเนื่องจาก NPU ได้รับการออกแบบมาเพื่อการทำงานเฉพาะทางทำให้สามารถคำนวณงานในลักษณะนี้ได้ดีกว่า และเร็วกว่าการใช้ CPU และใช้พลังงานน้อยกว่าการใช้ GPU แต่อย่างไรก็ตามการใช้งาน AI ไม่ได้เพียงแค่ซึ่ง CPU หรือ NPU เท่านั้น แต่ซอฟต์แวร์ AI ก็ต้องมีการออกแบบมาให้สามารถส่งงานไปให้ NPU ได้ด้วย ซึ่งในปัจจุบันก็มีการพัฒนากันอยู่อย่างต่อเนื่องที่เห็นได้ชัดคือ Microsoft ที่เปิดตัวแพลตฟอร์ม Copilot PC ซึ่งหนึ่งในข้อกำหนดขั้นต่ำของเครื่องที่จะเข้าเกณฑ์ก็คือต้องมี NPU แยกที่มีประสิทธิภาพขั้นต่ำ 40 TOPS พร้อมกับมีแรมขั้นต่ำ 16 GB และ SSD ขั้นต่ำ 256 GB ซึ่งเป็นสเปคแนะนำขั้นพื้นฐานสุดๆ ของการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กในปี 2025 เมื่อเราได้รู้ว่าการเลือกโน้ตบุ๊ก AMD ที่รองรับการใช้งาน AI ต้องการสเปคอะไรบ้าง ก็มาดูกันว่าโน้ตบุ๊ก AMD รุ่นไหนเหมาะสมกับความต้องการของคุณบ้าง โน้ตบุ๊ก AMD มี AI รุ่นเริ่มต้นที่น่าใช้งานสำหรับเครื่องในกลุ่มนี้หากคัดมาเป็นรุ่นที่น่าใช้ซื้อมาแล้วจบทำงานได้อีกหลายปี โดยไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเพิ่มก็จะเป็น Lenovo IdeaPad 5 2 in 1 รหัสรุ่นย่อย 83KT000DTA ซึ่งมีชิปประมวลผล AMD Ryzen AI 7350 ซึ่งเป็นชิปรุ่นระดับกลางค่อยสูงของซีรีส์ AMD Ryzen AI 300 มีคอประมวลผลทั้งหมด 8 คอ 16 เทรดใช้เป็นคอสถาปัตยกรรม Zen 5 และ Zen 5C ทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานต่อวัตต์ที่สูงมีค่า TDP ปกติที่ 28W ทำให้สามารถใช้งานได้สบายๆ โดยแทบไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน ด้านของ NPU ก็จะมีประสิทธิภาพในการประมวลผล AI สูงสุดถึง 50 TOPS ซึ่งผ่านเกณฑ์ Copilot PC และน่าจะช่วยในการทำงานของโปรแกรมอื่น ๆ ที่รองรับการทำงานของ NPU ได้เป็นอย่างดีส่วนพลังกราฟิกก็จะเป็นแบบ On Chip AMD Radeon 860M ที่ใช้เล่นเกมได้ระดับหนึ่งความแรงกำลังพอเหมาะกับการใช้เล่นเกมคลายเครียดบนจอระดับ Full HD 1080p.
นอกจากนี้ยังมีจุดอื่นที่ทำให้ IdeaPad เครื่องนี้น่าสนใจก็คือจะได้แรม 24 GB แบบ on-board มาเลยแม้ว่าจะไม่สามารถเพิ่มแรมได้แล้วแต่แรม 24 GB ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รองรับการทำงานขั้นพื้นฐานได้สบายจะแชร์ไปให้ GPU สัก 8 GB ก็ยังไหวส่วน SSD ก็จะได้มาเลย 1 TB เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปได้เลยหน้าจอขนาด 14 อยู่ในระดับที่พกพาได้ง่ายที่สำคัญคือเป็นจอ OLED รองรับการสัมผัส และยังสามารถพลิกจอไปด้านหลังเพื่อใช้เป็นแบบแท็บเล็ตได้ด้วยค่าสีระดับ 100% DCI-P3 น้ำหนักเครื่อง 1.5 กิโลกรัม อีกทั้งยังมี Windows 11 Home และ MS Office Home 2024 ตัวเต็มมาให้ด้วยจัดว่าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นที่ครบเครื่องมาก ๆ สำหรับการใช้งานทั่วไปการใช้งาน AI ในงบ 32,990 บาท หรือถ้าในช่วงจัดโปรก็อาจเห็นในราคาต่ำกว่า 30,000 ได้เหมือนกัน โน้ตบุ๊ก AMD งบ 50,000 เน้นเล่นเกม 50,000 บาทน่าจะเป็นหนึ่งในช่วงงบประมาณยอดนิยมสำหรับการซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งสักเครื่องเพราะในปัจจุบันจะได้สเปคที่ค่อนข้างดี CPU หลายคอมีการ์ดจอแยกระดับกลางจอ refresh สูงมีระบบระบายความร้อนที่เหมาะสมทำให้สามารถใช้ทั้งในการเล่นเกมและการทำงานที่ต้องการสมรรถนะเครื่องสูงระดับหนึ่งเช่นใช้ในการตัดต่อวิดีโอแต่งภาพใช้สำหรับงานพัฒนาโปรแกรมรวมไปถึงผู้ที่ต้องการโน้ตบุ๊กอเนกประสงค์เพื่อตอบโจทย์การใช้งานทุกประเภทได้ในเครื่องเดียวสำหรับรุ่นที่น่าสนใจของกลุ่มนี้ก็จะเป็น HP Omen 16 AP0119X Gaming Notebook ขนาด 16 ที่เปิดราคามา 49,990 บาท สเปคที่ได้ก็จะเป็น AMD Ryzen AI 7 350 เช่นเดียวกับรุ่นแรกในข้างต้นเนื่องจากเป็นชิปรุ่นที่มีประสิทธิภาพตอบโจทย์การทำงานได้หลากหลาย จะต้องการความแรงสำหรับการใช้งานทั่วไปก็ทำได้ดีจะให้ประหยัดพลังงานเมื่อเปิดเครื่องทิ้งไว้โดยมีโปรแกรมทำงานเบื้องหลังก็ทำได้เช่นกันด้วยคุณสมบัติของตัว APU ที่ใช้คอ 2 แบบทำงานร่วมกันคือ Core Zen 5 ความเร็วสูงและ Core Zen 5C ที่มีชุดคำสั่งเหมือนกัน แต่ลดความเร็วลงมาโดยใส่มาให้อย่างละ 4 คอรวมเป็นมีทั้งหมด 8 คอส่วน NPU ก็จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดระดับ 50 TOPS ซึ่งจะทำให้ HP Omen 16 เครื่องนี้เป็น AI ที่สามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ของแพลต